กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Soul Land Awakening WarSoul เกมมือถือ ตำนานภูตถังซานจัดทีมต่อสู้มาใหม่นะครับจากทางค่าย x7game ตัวเกมแจกคูปองส่วนลดเติมเงิน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็แจกโค้ด รางวัลทุกวันนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย พอเราเข้ามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม Soul Land Awakening WarSoul แล้วนะครับผมก็จะเจอ หน้าดาวน์โหลดตัวเกมแบบนี้นะครับให้ทุกคนเลื่อนลงมาตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับ มีหนึ่งคูปองหรือว่าคูปองส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะทุกแพ็คเติมเงินเลยนะครับแล้วก็แจก สิบเอ็ด รหัสของขวัญหรือว่า สิบเอ็ด โค้ดนะทุกคน แล้วก็จะมีกลุ่ม Discord นะครับผมให้เราเข้าเนาะใครที่ยังไม่ได้เข้าก็อย่าลืมเข้ากลุ่มด้วยนะครับ อ่าให้ทุกคนครับผมกดดาวน์โหลดตรงนี้ได้เลยเนาะอันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วครับผมก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับผมแล้วก็กดเปิดเข้าเกมได้เลยครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน พี ซี ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ไอ ดี แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ไอ ดี
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด โอเคผมก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม Soul Land Awakening WarSoul แล้วนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆภายในตัวเกมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบ gameplay กันก่อนเลยนะครับผมมาที่ระบบผจญภัยตรงนี้ครับ เกมนี้ก็จะเล่นผ่าน chapter ต่างๆนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่ chapter ที่ห้านะครับอยู่ที่ด่าน ห้าขีดเก้า นะ กดติ๊กเข้าไปเลยครับผมเกมนี้เราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้ทั้งหมดหกตัวละครนะทุกคน อ่านะแล้วก็ ธาตุของเกมนี้นะครับผมอ่าตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดเจ็ดธาตุนะทุกคนมีธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุดินธาตุแสงธาตุมืดแล้วก็รวมธาตุนะทุกคนแล้วก็สายอาชีพของตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดห้าอาชีพนะทุกคนมี สายกายภาพอ่าโจมตีกายภาพโจมตีเวท โจมตีว่องไว สาย support สายแท้งนะครับผมอ่าประมาณนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็เราสามารถจัดทีมนะครับ เกมนี้นะ ก็จะมีแพ้ทางชนะทางนะทุกคนดูได้ตามนี้เลยนะ จะเป็นธาตุในการแพ้ทางชนะทางนะทุกคนอ่าถ้าเรานะครับจัดทีมธาตุเดียวกันลงนะครับ มันจะบวกพวกค่า status พวกนี้นะทุกคนเห็นไหม อ่านะ แล้วก็ทีมไหนหรือว่าธาตุไหนนะครับผมถ้ามันแพ้นะธาตุตามนี้ก็มันจะลบนะ เห็นไหม ลบเปอร์เซ็นต์ลงตรงนี้นะครับผม อ่านะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะบวก ฝ่ายเดียวกันเนาะที่เราเอาลงนั่นแหละครับนะ บวกธาตุนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ของผมบวกอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่า เอช พี แล้วก็ค่า เอ ที เค นะ อ่า ตรงนี้ก็จะเป็นค่าพลังลบของทีมเรานะครับทุกคน ในส่วนนี้นะครับผมก็จะเป็น skill support เนาะ อาจจะเป็นพวก skill support นะครับ มีอยู่สอง skill ของ support นะทุกคนนี่สามารถ เลือกได้นะทุกคนเห็นไหม อันนี้ผมจะเอาค้อนแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันตีแรงกว่าตัวนี้นะ อ่า เราสามารถใส่ได้สี่ช่องนะทุกคน อ่า แล้วก็เราสามารถเปลี่ยน formation team หรือว่า ขบวนทัพตรงนี้ได้นะครับทุกคน เห็นไหม มีทั้งหมด ห้า ขบวนนะ ลองเลือกดูนะครับผม เห็นไหม ผมจะเลือกเป็นแบบที่สามนะ โอเค จัดทีมเสร็จกดตรงนี้ครับผม เพื่อทำการต่อสู้นะครับ เกมนี้จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณสามนะ แล้วก็มีระบบกดข้ามนะทุกคน แล้วก็ดู buff นะเนี่ย ปรับตัวละครนะ เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยนะครับผมนะ เกมตำนานภูตถังซานนะครับ มาใหม่จาก x7game นะ ภาพสวยใช้ได้เลยนะ มีส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน อ่า สายฟรีหวานเจี๊ยบครับแบบนี้ เนี่ยตัวนี้นะครับผมทุกคนเห็นไหมนี่ตัวนี้เห็นไหม น่าจะเป็นถังซานนะ ตัวเกมแจกครับผม เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าปั้นเลยนะ อันนี้ผมปั้นตั้งแต่เล่นแรกๆนะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมที่โจมตีหมู่ได้ดีเลยนะครับ เห็นไหม ได้รับ เอ็ม วี พี อีกนะ พอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรพวกนี้นะครับทุกคน ระบบหาทรัพยากรนะครับผม อันดับแรกเลยไปที่ตรงนี้ครับผม อ่า ระบบฟาร์มหาทรัพยากรนะครับ ในส่วนนี้ก็จะฟาร์มหาขวด อี เอ็กซ์ พี นะครับ เอาไว้อัพเลเวลของตัวละครของเรานะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับที่สามนะทุกคน นะ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรา แล้วก็ตามค่าพลังลบของทีมของเรานะทุกคน นะครับ เราสามารถกดฟาร์มได้เลย เห็นไหม ฟาร์มได้สองครั้งนะทุกคน อ่า เนี่ยครับ มันก็จะปลดล็อกตามค่าพลังลบ แล้วก็ตามเลเวลของเรานะ อ่า ก็จะมีระดับ ง่ายแล้วก็ระดับยากนะทุกคนก็จะปลดล็อกนะครับ ตามเงื่อนไขที่ระบบมันกำหนดเลย แล้วก็ระบบฟาร์มหาแหวนวิญญาณตรงนี้นะครับผมแหวนวิญญาณตรงนี้นะครับผมสำคัญนะ มันจะใช้ในการเลื่อนขั้นให้กับตัวละครนะครับ มันจะแบ่งเป็นห้าสายอาชีพของตัวละครเนาะ อ่านี่เลยเห็นไหม อ่าสาย support สายว่องไวสายโจมตีกายภาพ สายโจมตีเวท สายแท้งอะไรพวกนี้เนาะ ถ้าเราจะเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ สายไหนเราก็สามารถเข้ามาฟาร์มหาได้จากตรงนี้นะครับผมในส่วน dungeon หรือว่าด่านต่างๆ ก็จะปลดล็อกตามที่เรา up level แล้วก็ตามค่าพลังรบของเรานะครับผม ระบบไต่หอคอยนะครับ ระบบไต่หอคอยเกมนี้ก็มันจะแบ่งเป็นด่านต่างๆนะทุกคนเห็นไหมตอนนี้ผมก็อยู่ที่ด่าน สองขีดสามนะทุกคนเห็นไหม อ่าพอเราเล่นจบ ด่านที่สองก็จะไปที่ด่านที่สามนะทุกคนนะแล้วก็สามารถจัดทีมได้ตามปกติเลยนะเห็นไหม ก็กดต่อสู้ไปครับผม ผมแนะนำให้กดข้ามไปเลยนะไม่ต้องดูมันต่อสู้ก็ได้นะทุกคนเห็นไหมเนี่ย อีกอย่างหนึ่งครับผมเราต้องเก็บให้ได้ครบนะครับผมสามดาวเนาะมันถึงจะ ได้รับพวกกล่องของขวัญนะครับ อ่าพอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรพวกทองแล้วก็ขวด อี เอ็กซ์ พี นะครับ พอเราเก็บดาวครบแล้วนะครับทุกคน เราสามารถ มาแลกของตรงนี้นะครับเห็นไหมกล่องกล่องรางวัลตรงนี้นะ ทุกคนนะครับผมสามารถแลกได้เนาะอันนี้ก็แนะนำให้เล่นผ่านไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าทีมเราจะสู้ไม่ไหวนะครับ ระบบ Arena พี วี พี Arena พี วี พี เกมนี้ก็จะวัดกันที่ค่าพลังนะทุกคน ในส่วนนี้ก็จะเป็นอันดับนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นคะแนนที่เรามีอยู่ตอนนี้นะ แล้วก็เราสามารถจัดทีมได้นะครับผม ติ๊กมาที่ตรงนี้ครับ อ่า ก็จัดทีมได้ตามปกติเลยเนาะ แล้วก็กด save ตรงนี้ นะครับ ก็จะมีร้านค้า Arena นะครับ อ่า แล้วก็ จะนำเหรียญตรงนี้นะครับผมมาแลกของเนาะ จากที่เราท้าทายนะครับผม แล้วก็จะมีจัดอันดับนะนี่ตรงนี้เห็นไหม จัดอันดงจัดอันดับนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะ อ่า นะครับอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตท้าทายให้ดูสักหนึ่งแมตช์แล้วกันนะครับผม กดมาที่ตรงนี้เลย นะ เราสามารถกดข้ามเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องดูมันต่อสู้ก็ได้นะ กดตรงนี้ได้เลย นะเห็นไหมพอเราชนะก็จะบวกคะแนนนะทุกคน เห็นไหมตรงนี้ อ่า นะครับ แล้วก็ให้เราไต่แรงขึ้นไปเรื่อยๆนะ นี่เห็นไหม อันดับผมขยับขึ้นมาที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็มีคะแนนเพิ่มขึ้นมานะ ระบบกาชาปองนะครับผม กาชาปองเกมนี้ก็จะมีทั้งหมดสองตู้นะทุกคน นะครับ ตอนแรกมันจะให้เรา มีแค่ตู้เดียวนะ แต่ตู้ที่สองก็เล่นถึงด่าน ห้าขีดสิบ นะครับผมถึงจะปลดล็อกเนาะ ตู้กาชาเกมนี้นะครับผมการันตีออกง่ายมากนะครับ พอเราสุ่มประมาณเจ็ดสิบโลนะครับผมมันจะให้เรา เปิดนะครับ เลือกตัวละครที่ การันตีนะครับ ตัวละครที่มีอยู่ในทีมของเรานะนะครับ เราสามารถเลือกได้เนาะก็จะมีทั้งหมดสี่ธาตุเนาะ น้ำไฟลมดินนะครับผมจะเป็นตัวละครที่เรามีอยู่ในทีมเท่านั้นนะครับผมเราสามารถเลือกได้นะทุกคน นะครับผมก็เลือกเป็นถังซานแล้วก็อ้วนไฟเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนี้ จำชื่อไม่ได้วะ นะครับ อ่าเลือกตามนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดกาชาปองให้ทุกคนดูเลยละกันนะครับมีตั๋วสิบใบพอดีนะ โอเค มาดูเรทกันออกเห็นไหม ตัวละครห้าดาวออกที่ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน มันก็ออกง่ายอยู่นะตั้งแต่ผมผม สุ่มมานะครับผมก็ออกง่ายอยู่นะโอเคสุ่มไป กด ไปตรงนี้ครับผม อ่าอันนี้ออกสี่ดาวไม่มีห้าดาวนะถ้าเป็นห้าดาวมันจะ เป็น ลูกไฟสีส้มนะทุกคนนะ นี่เห็นไหมได้สี่ดาวนะครับ โอเคขออนุญาตสุ่มอีกนะไป จะเป็นลูกไฟสีส้มนะถ้ามีตัวละครห้าดาวนะ อ่าไม่มีนะครับ สุ่มไปอีกครับผม นี่เห็นไหมเป็นแสงสีส้มแบบนี้จะได้ตัวละครห้าดาวนะ อ่าตามนี้เลยนะครับผม ระบบหลักๆภายในตัวเกมก็มีประมาณนี้นะครับนะก็เล่นผ่านด่าน ลงดันเจียนฟาร์มของ อัพตัวละครนะครับแล้วก็ไต่หอคอยประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบหลักๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับผมมาที่ตรงนี้เลย อ่าก็จะมีกิจกรรมล็อกอินครบแปดวันนะครับผมก็แจกตัวละครแจกเพชร แจกตัวสุ่มกาชานะครับ แล้วก็แจกตัวละครนะโคตรเยอะนะนะทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหมวันที่แปดนะครับเราสามารถเลือกตัวละคร อ่าแสงมืดได้นะเห็นไหมสี่ตัวนะครับผม อ่าแล้วก็ มีกิจกรรมแจกตัวละครนะทุกคนเห็นไหมวันที่หนึ่ง นะครับวันที่สองได้ถังซานเนาะ นี่เห็นไหมครับผม นะแจกโคตรเยอะนะทุกคน นะบอกเลยนะครับมีส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกนะ ถือว่าแจกเยอะนะครับผมแล้วก็เกมนี้ครับผมมีคูปองส่วนลด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมขออนุญาตกด ให้ดูเลยละกันนะครับเติมไปนะครับหกหยวนนะ เนี่ยเห็นไหมทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ off ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นคูปองส่วนลดนะ เห็นไหมหกหยวนจ่ายแค่ หนึ่งจุดหกหก สตางค์นะครับ อ่า ใครจะเติมก็ มากดวิธีการชำระเงินตรงนี้นะ กดเข้าไปครับผม ง่ายๆเลยวิธีการเติมเงินผ่าน x7game นะ สกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทนะครับ แล้วก็วิธีการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะ ผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer นะครับ Bank Transfer ก็จะเป็นพวกธนาคารของไทยเราเนาะ แล้วก็ผ่านบัตรวีซ่านะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เติมผ่าน TrueMoney Wallet นะครับผม นะ จะสะดวกกว่า ช่องทางอื่นนะครับ อ่า เลือกวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วก็ให้เรามาตรวจสอบดูนะครับผมว่ามันตรงตามที่เราเลือกไหมนะครับ ถ้าตรงก็กดชำระเงินตรงนี้ได้เลยนะครับผม เกมนี้ก็แจก gift code อย่างเยอะนะทุกคน วิธีเติมโค้ดกดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์ครับ มาที่ฟันเฟืองตรงนี้ กล่องของขวัญตรงนี้ครับ โค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผม ตรงนี้เลยนะครับ ใครที่เคยเล่นผ่าน x7game นะครับ เราจะหาโค้ดจาก ลูกลอย x7game ตรงนี้นะ กดติ๊กเข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ รหัสของขวัญครับ นี่เห็นไหมครับ โค้ดนะทาง x7game แจกแบบจุกๆเลยนะทุกคน เห็นไหม กด รับโค้ดตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็กดคัดลอกครับผม ก็ให้เรามาวางโค้ดตรงช่องกรอกโค้ดตรงนี้ กดเติมโค้ดครับ นี่เห็นไหมครับ อ่ะ กดเติมให้หมดเลยนะครับผม โค้ดที่ทาง x7game แจกนะ ประมาณ สิบกว่าโค้ดนะทุกคน แจกเกือบทุกวันนะ นะครับ ถ้าใครเล่นอยู่ก็อย่าลืมกดเข้ามาดูตรงนี้ด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกรอกโค้ดให้ครบหมดทุกโค้ดนะ จะได้ไม่พลาดไอเทมดีๆนะครับ แพลตฟอร์ม x7game นะครับผมมีฟังก์ชันมากมายให้เราเลือกใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการแปลภาษา Booster เพิ่มความเร็ว เครื่องมืออัตโนมัติ คลิกอัตโนมัติ โหมดภาพซ้อนภาพนะครับอ่าหลักๆนะผมที่เราจำเป็นต้องใช้ก็จะมีการแปลภาษาครับผม อ่าฟังก์ชันนี้นะครับผมจะช่วยให้เราแปลภาษาภายในหน้าจอของเกมของเราเนาะ ตรงนี้เลือกเป็นหน้าจอนะครับ แล้วก็แปลเป็นตรงนี้ ให้เราเลือกภาษาที่เราจะต้องการที่จะแปลได้เลยนะครับ นะก็มีหลายภาษานะ อังกฤษ เวียดนาม ไทย ฝรั่งเศส สเปนนะ อิตาลี เกาหลี ญี่ปุ่น จีนนะครับผม อันนี้ผมจะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กดเริ่มต้นตรงนี้ครับ นะก็จะมีฟังก์ชันแปลภาษาตรงนี้นะครับผม กดแปลภาษาได้เลยนะครับ นี่ รอสักแป๊บหนึ่งนะครับผม มันกำลังประมวลผลนะครับอ่านี่ครับผมเห็นไหมมันก็จะแปลภาษาแล้วนะครับทุกคน ก็จะเป็นภาษาที่เราเลือกเนาะ อ่าตามนี้เลยนะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆนะครับผม booster ตรงนี้ก็มันจะช่วยให้อินเทอร์เน็ตของเราเล่นเกมเสถียรขึ้นนะ แล้วก็จะหา P วี พี เอ็น นะครับผมให้เรา นะครับ แล้วก็เพิ่มความเร็วตรงนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ก็แนะนำให้ใช้ประมาณคูณเจ็ดนะครับผม อันนี้ก็พอดีแล้วนะ ใช้มากกว่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเกมหลุดเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับผม พวกฟังก์ชัน เครื่องมืออัตโนมัติพวกนี้ก็ลองไปใช้ดูนะครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม ขอเล่นเกมอย่างสนุกครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ